สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามา Subscribe ในช่อง YouTube ของ Alina นะคะ Alina Beauty YouTuber นะคะ ซึ่งทุกๆท่านเนี่ยก็อาจจะเห็นคลิปวิดีโอแบบ ตลกๆ หรือว่าบางครั้งมันเป็นคำพูดที่ค่อนข้างที่จะกินใจบ้าง หรือว่าบางทีก็จะเป็นแบบตลกแบบคำพูดที่หยาบๆเล็กน้อยนะคะ ก็อยากจะให้ทุกๆท่านเวลาทุกท่านเข้ามาดูใน YouTube ทุกๆท่านก็จะมีจุดวัตถุประสงค์นะคะว่า อยากดูอะไรอะไรอย่างเงี้ย บางท่านก็จะมาดูการทำอาหาร ดูการเดินทาง ดูเรื่องราวอะไรเงี้ย ก็อยากจะให้แบบมาดูช็อตวิดีโอที่ค่อนข้างที่จะ เป็นคำพูดที่จะแบบ สนุกหรือว่าเป็นคำพูดที่ค่อนข้างที่จะให้เราได้ฉุกคิดบ้างนะคะ แต่ว่าในวิดีโอเนี้ยพี่ Alina ก็จะมาพูด ขอบคุณนะคะ เพราะว่า ถ้าทุกคนได้ย้อนไปดูในวิดีโอที่เป็นวิดีโอแนวนอนนะคะ พี่ Alina ก็จะมีทั้ง cooking แล้วก็ในเรื่องของการทำอาหารเดินทางนะคะ หลายๆอย่าง แต่จริงๆทุกอย่างมันต้องใช้เวลานะคะ พี่ Alina ก็ไม่ค่อยมีแล้วเพราะมีงานหลักนะคะ ก็งานหลักก็จะเป็นพยาบาล ส่วนมากก็จะเป็นอาชีพที่ดูแลคนนะคะ ดูแลทั้งร่างกายจิตใจ แต่บอกตรงๆเลยนะคะ ทำงานมาเนี่ยก็รู้สึกเลยนะคะว่า คนเนี่ยเวลาเกิดปัญหาเขาก็จะแบบดูแลร่างกายเป็นอันดับแรก แต่รู้ไหมคะว่า ปัญหามันเกิดจากจิตใจนะคะ องค์ประกอบของการเป็นคนเนี่ยมันก็จะมี2อย่างน้องๆรู้ไหมคะ ทุกคนอาจจะมองเห็นว่าเราจะไปหาหมอเนี่ยก็ต่อเมื่อร่างกายเราผิดปกตินะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดจาก จิตใจมาก่อนนะคะ สมมติว่าง่ายๆเลยนะคะ คนที่เขาชอบไป เที่ยวกลางคืนหรือว่าดื่มเหล้าหรืออะไรเงี้ย จริงๆแล้วเขาอยากมีความสุขเนาะ เขามีเรื่องของความคิดนั่นแหละค่ะ มันเขาอาจจะแบบไม่รู้ว่าหาทางออกทางไหนอะ ที่จะทำให้เกิดเขามีความสุขเนี่ยก็ไปดื่มไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยเพื่อเป็นการรีแลกซ์เนาะ แต่ว่าชนิดของการรีแลกซ์เนี่ยมันทำให้ร่างกายแย่ลงนะคะ คราวนี้วิธีการรีแลกซ์ของคนเนี่ยมันก็มีหลายแบบนะคะ อันนี้พี่ Alina ก็จะมาเล่า ก็จะเป็นแนวแบบเนี่ยในการที่เราจะพี่ Alina ก็จะทำแบบวิดีโอที่จะให้น้องๆรู้ว่าวิธีการที่จะดูแลชีวิตเราเนี่ย เพราะว่าสิ่งสำคัญในการดูแลชีวิตเนี่ย ถ้าเราสุขภาพร่างกายดีนะคะ น้องก็จะสามารถที่จะเสพสุขนะคะ ในสิ่งที่เราอยากได้นะคะ ทำงานได้เงินนะคะ ได้เที่ยว ได้แต่งชุดสวยหรืออะไรอย่างเงี้ย ด้วยสุขภาพที่แข็งแรง smart นะคะ งั้นพี่ Alina ก็จะสตาร์ทในการทำวิดีโอแนวนอนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องต่างๆ เพื่อที่จะสอดแทรกความรู้ ทางด้านสุขภาพให้น้องๆได้รับทราบนะคะ จากงานหรืออาชีพหรือ สิ่งที่พี่เดียได้เรียนหนังสือมานะคะ เกี่ยวกับการดูแลมนุษย์เนี่ย ให้มีประโยชน์กับทุกคนให้มากที่สุดนะคะ คราวนี้เราต้องบอกเลยว่าเรื่องบางเรื่องเนี่ยมันเกิดจากทางด้านจิตใจเนาะ บางท่านก็เจ็บป่วยด้วยโรคประจำตัว โรคที่เกิดจากเขาเรียกว่า พันธุกรรมอย่างเช่นเบาหวานความดันอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนที่เรายังอายุน้อยๆเราก็จะไม่ค่อย คำนึงถึงมันนะ เราจะคำนึงถึงตอนที่เราเริ่มแก่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยในโลกนี้มันเป็นโลกของระบบของโซเชียลนะคะ แล้วอาหารค่อนข้างที่จะรุนแรง หลายๆอย่างค่อนข้างที่จะรุนแรง เพราะว่าแบบขนมนี่ก็ต้องอร่อยมากเลยค่ะ แบบหัวเชื้ออย่างดีนะคะ สิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ดัดปรุงแต่งนะคะ มันจะทำให้มีผลต่อร่างกายค่อนข้างเยอะนะคะ คราวนี้ในวิดีโอพี่ Alina นี่ก็จะ เริ่มที่จะพูดถึงในเรื่องของพวกนี้อย่างแรกเลยนะคะ น้องๆทุกคนนะคะ ใจมาก่อนเลยนะคะ เราต้องดูแลสุขภาพใจก่อนนะคะ คราวนี้ใครที่ชอบไป หาความสุขในทางที่ผิดอย่างเช่น ไม่รู้ว่าพี่ Alina ก็จะพูดว่ามันผิดหรือเปล่า สมมติว่าไปทำงานมาทั้งวันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เย็นเนี้ยเครียดมากเลยต้องไปกินหมูกระทะ แล้วหมูกระทะเนี่ยต้องกินแบบตรงกลางคืนนะ แล้วก็ต้องกินตอนที่เพื่อนหลายๆคนนะ ลุมกันกินแล้วก็แบบว่าต้องคุยด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าจะคุยเรื่องที่มีความสุขเนี่ยก็ต้องคุยเรื่องคนอื่น เรื่องแย่ๆของคนอื่นหรือเปล่า หรือเรื่องของตัวเอง ถ้าเพื่อนมาคุยเรื่องไม่ดีของเรา เราจะไม่มีความสุขงั้น จะบอกให้เลยนะคะ เวลาคนเนี่ยรวมกลุ่มกันใหญ่ๆเนี่ย เขาส่วนมากเขาก็จะ ชอบคุยในเรื่องของคนอื่นนะคะ ซึ่งพี่ Alina ก็ไม่ได้อยากจะพูดว่าเขาจะเริ่มการนินทาไหม ไม่ใช่อะค่ะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเวลาของมนุษย์ที่สำคัญนะคะ ต้องเอาเรื่องของตัวเองคิดว่าจะทำยังไงในความเครียดที่เกิดขึ้นณวันนั้นนะคะ แต่อย่างเช่นหมูกระทะอย่างเงี้ยเรากินตอนเย็นนะคะ ส่วนมากก็จะนัดเจอกันกว่าจะออกบ้านได้ก็ประมาณทุ่มสองทุ่มนะคะ ส่วนมากแล้วก็กินกันจน แล้วก็กลับมานอนนะคะ แน่นอนอะ ไม่มีใครกลับไปวิ่งแน่นอนนะคะ คราวนี้ทำแบบนี้ประจำประจำมันก็จะเกิดเรื่องในโลกของโรคความอ้วนอะไรต่างๆเข้ามานะคะ คราวนี้เราก็จะมาช่วยกันหาวิธีบำบัดในเรื่องกิจกรรมต่างๆเนาะ เนี่ย บางครั้งบางคนเวลาเราออกกำลังกายอย่างเงี้ยค่ะ พี่ Alina ก็เหมือนกันนะคะ เวลาที่เราพี่ Alina ก็ผ่านการทำงานมานะคะ ก็ไม่ได้ถูกต้อง แต่ว่าสิ่งที่เรา ผิดพลาดมาหรือว่าเราคิดผิดมาเนี่ย เราก็จะมาเรียนรู้ค่ะ พี่ก็อยากจะมาแชร์นะคะ ในเรื่องราวต่างๆ ที่พี่คิดว่ามันมีประโยชน์นะคะ การที่ เรามีใครแนะนำมันจะถูกหรือผิด เพราะจริงๆแบบอย่างชีวิตเนี่ยมันใช้ได้ไม่เหมือนกันทุกคนเลยนะคะน้องๆ เพราะว่าชีวิตคนมีความแตกต่าง แค่ชื่อก็มีความแตกต่างแล้วว่าพี่ Alina ก็จะเอาแนวที่ดีที่สุดนะคะ มาคุยกับน้องๆนะคะ ซึ่งในวิดีโอนี้ก็จะพูดถึงว่า รวมๆแล้วเนี่ยจิตใจต้องมาก่อนเลยนะคะ ใน คลิปวิดีโอนี้พี่ Alina จะพูดว่าเรามาคิดกันดีกว่าค่ะว่า เราจะเริ่มต้นยังไงกับความคิดของเราเองนะคะ ว่า เราจะเริ่มต้นยังไงอย่างแรกเลยนะคะในคลิปวิดีโอหน้าเนี่ยพี่ Alina ก็จะพูดถึงในเรื่องของ การเคารพตัวเองนะคะ ไม่มีใครมา ว่าเราได้นะคะดูถูกเราได้นะคะ จริงๆอะ คนที่จะดูถูกเราได้คือตัวเราเองนะคะ คนที่ชอบมาว่าเราหรือว่า เอาง่ายๆเลยน้อง มันก็เหมือนหมาที่เห่าใกล้ๆเราเองน้องจะรำคาญหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะแต่สำหรับพี่ Alina แล้วเนี่ย ถ้าเกิด เป็นหมาที่ต้องมาเห่าให้ฟังทุกวันอย่างเงี้ยค่ะ พี่ Alina ก็จะเลี่ยงไม่เข้าใกล้หมาตอนนั้นเนาะแต่บางครั้งก็เลี่ยงไม่ได้เนาะพี่ Alina จะเตะ ให้รู้เลยว่าห้ามเห่าอีก ถ้าเราต้องจำเป็นอยู่กับสิ่งนั้นตลอดเพราะว่าไม่งั้นนะเราต้องทนไป ตลอดทั้งชีวิตนะคะ อันนี้พี่ Alina ก็จะจบ วิดีโอเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวในคลิปหน้าพี่ Alina ก็จะพูดใหม่ว่า พี่ Alina จะพูดอะไรดีนะให้น้องๆเนี่ย ต่อสู้กับสิ่งที่จะเกิดขึ้นเพราะว่า เราเวลาเราเติบโตจากครอบครัวเนี่ยคนในครอบครัวจะ support เราเนาะแต่น้องๆที่เรียนจบแล้วก็เริ่มไปทำงานจะเริ่มเข้าใจพี่ Alina ว่า ข้างนอกมันไม่ได้ support เรานะ อะไรที่เราคิดว่าเราดีเราดีเราดีเนี่ยคนอื่นก็ไม่ได้มองว่าเราดีนะ คนอื่นแบบหมั่นไส้เราอะจริงๆอะเราเลี่ยงไม่ได้เลยอะเนาะ แต่ถ้าเป็นสิ่งที่ดีและถูกต้องนะไม่ต้องสนใจค่ะ รักษามันไว้กับชีวิตมันจะดีที่สุดนะคะ วิดีโอหน้าเราเจอกันนะคะ พี่ไปก่อนนะสวัสดีค่ะ